นะครับ บอกว่าให้หาความยาวคลื่น ของอิเล็กตรอนที่มีพลังงาน 10 กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ นะ พอเราทราบพลังงานแล้ว เราไปคำนวณว่า ถ้าเป็นโฟตอนที่มีพลังงานเท่ากับอิเล็กตรอนเนี่ย โฟตอนจะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ก็ <coughs> โจทย์ก็จริงๆคือมี2คำถามนะคำถามที่1คือหาว่า ความยาวคลื่นของอิเล็กตรอน นะ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ตรงกันข้ามแล้วเนอะเมื่อกี้ผมอธิบายตอนแรกก่อนหน้านี้มาทั้งหมด เราบอกว่าแสงมีสมบัติเป็น คลื่นและเป็นอนุภาคแต่ตอนนี้ จริงๆแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็เลยมองว่าเอ้ย ในเมื่อ โฟตอนชนอิเล็กตรอน มันเกิดการเปลี่ยนแปลง แบบอนุภาคแล้วถ้าเกิดเรามองย้อนกลับกันได้ไหม ว่าจริงๆแล้วอนุภาคเนี่ยหรืออิเล็กตรอนเนี่ย มันก็ไปมี interaction อะไรกับคลื่น ในแบบเดียวกันได้หรือเปล่า นะครับก็เลย เป็นที่มานะครับในการทดลองนะ ก็คือพบว่าจริงๆแล้วสุดท้ายโดยสรุปแล้วกันนะว่าสุดท้ายเราก็สามารถ มองว่าอนุภาคเนี่ยก็มีสมบัติเป็นคลื่นได้ตัวอย่างในปัจจุบัน นะครับเอาตัวอย่างเลยแล้วกัน นิสิตอาจจะรู้จักกล้องจุลทรรศน์รู้จักไหมกล้องจุลทรรศน์นี่เราต้องใช้อะไรใช้แสงเนาะ เราเรียนในแลบ จุลชีวะชีวะทั้งหลายใช่ไหมดูเซลล์ดูอะไรเนี่ย ใช้กล้องจุลทรรศน์ดูภาพโดยใช้แสง แต่นั้นนิสิตอาจจะเคยได้ยินปัจจุบัน electron microscope Scanning Electron Microscope หรือ SEM นะ ชื่อมันคือ Electron Microscope หลักการของมันก็คือมันใช้อิเล็กตรอนเนี่ย แทนแสง ยิงอิเล็กตรอนกวาดไปบนพื้นผิวแล้วก็เอามาสร้างภาพ แสดงว่าอิเล็กตรอนก็สามารถมีสมบัติเหมือนคลื่นได้ นะข้อดีก็คือ อิเล็กตรอน เราสามารถควบคุมพลังงานมันด้วยศักย์ไฟฟ้า นะครับ เราก็เปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นได้ยิ่งความยาวคลื่นน้อยเราก็สามารถดูภาพได้ละเอียด นะครับโดยสรุป นะ อ่ะมาดูที่โจทย์เราดีกว่า โจทย์ให้หาความยาวคลื่นพลังงานจลน์ นะก็คือ 1 2 mv กำลัง 2นั้นเราได้ v เท่ากับนะครับ square root 2 ek ส่วน m นะครับ จาก p เท่ากับ h lambda เนาะ p เท่ากับ h ส่วน lambda ตอนที่เราพูดถึง แสง นะครับนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงอนุภาคเราก็ใช้สมการเดียวกันก็คือ lambda เท่ากับ h ส่วน p นะครับแลมดาเท่ากับ h ส่วน p เราสามารถคำนวณหาได้ เมื่อเราให้ p ก็คือโมเมนตัม ก็มีค่าเท่ากับ m คูณด้วย v นั้นเราเอา v แทนค่าเข้ามาในสมการนี้ เนาะเราก็จะได้สมการความยาวคลื่น ของอิเล็กตรอน มีค่าเท่ากับ h หารด้วย m คูณด้วย square root 2 ek ส่วน m นะเป็นความยาวคลื่นของอิเล็กตรอน แทนค่า Planck constant นะครับแทนค่ามวลอิเล็กตรอน นะครับแทนค่าพลังงานจลน์ที่โจทย์กำหนดพลังงานจลน์คือ 10 กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ก็คือ 10กำลัง4คือ 10 กิโล อิเล็กตรอนโวลต์ก็คือ คูณประจุของอิเล็กตรอนเข้าไปก็กลายเป็นจูล หารด้วยมวลของอิเล็กตรอน นะ ดังนั้นเราก็จะได้ กดเครื่องเลขออกมาเราได้ความยาวคลื่น นะของอิเล็กตรอน นั้นโดยสรุปตรงนี้ อันนี้คือความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนของเรานะ มีค่าเท่ากับ 1.22 คูณ 10กำลังลบ 11 เมตร นะครับสั้นมากเนาะก็คือประมาณ เท่าไหร่พิโคเมตร นะไม่ใช่นาโนเมตรนะพิโคเมตรเลย 10กำลังลบ12ประมาณ 12.2 พิโคเมตรน้อยกว่านาโนเมตรอีกเล็กมากๆนะครับ จากนั้นเรารู้พลังงานจลน์และ โจทย์ถามต่อว่า ตัวนี้รู้ความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนแล้ว โจทย์ถามต่อว่าถ้าเราเปลี่ยน จากความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนให้เป็นโฟตอน นะครับแล้วให้หาพลังงานของโฟตอนจะมีค่าเท่าไหร่ ก็ จากความสัมพันธ์ของโฟตอนเนาะ พลังงานเท่ากับ Planck constant คูณกับความถี่ หรือเท่ากับ Planck constant คูณกับความยาวคลื่นแสงหารด้วย โทษทีคูณกับความเร็วแสงหารด้วยความยาวคลื่น ดังนั้นเราก็ใช้สมการนี้ นะครับ ในการคำนวณหาพลังงานก็คือพลังงานจลน์ก็จะมีค่าเท่ากับ Planck constant คูณด้วยความเร็วแสงหารด้วยความยาวคลื่นซึ่งเราคำนวณมาในที่นี้ก็คือ 1.2 คูณ 10กำลังลบ11 เมตร ที่เหลือกดเครื่องคิดเลขออกมาเราจะได้พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนออกมาคือ 1.63 คูณ 10กำลังลบ14 จูล นะอันนี้พลังงานออกมาเป็นจูลแล้ว ถ้าเราต้องการหาเป็นอิเล็กตรอนโวลต์เราก็เอาพลังงานหารด้วยประจุ นะครับตรงนี้ จริงๆเราตอบแค่สมการนี้ก็ได้นะครับ เราตอบแค่สมการตรงนี้ก็ได้ นะ แต่ว่าอันนี้คือพลังงานเป็นจูล ถ้าเราต้องการหาพลังงานในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เราก็เอา ประจุของอิเล็กตรอนไปหาร พลังงานเป็นจูล นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาได้ เท่าไหร่เอ่ย 101,895 อิเล็กตรอนโวลต์ หรือประมาณ 0.102 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์